ดูหนังซีรีส์เกาหลีหน่อยโอ้ยหนังฮอตฮอตฮิตฮิตตั้งเยอะตั้งแยะ หูยน่าดู หมดเลยเนี่ยอุ้ย ดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้แม่ชอบ หุยเรื่องนี้มีตั้งหลายตอนแน่โห ต้องดูแค่2 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวดูในมือถือก่อนก็ได้เลยค่อยๆดูบนเวที เฮ้ยบนเวทีอะไรบนทีวี น้องๆเราไปถ่ายอัดคลิปวิดีโอบรรยากาศดีๆแถวๆสระว่ายน้ำของเรากันไหมพี่อุตส่าห์ตั้งใจจัดสระว่ายน้ำเลยนะ เดี๋ยวไว้วันหลังอะพี่จะพาเพื่อนๆของพี่มาปาร์ตี้กันตอนกลางคืนน่ะ ก็ดีนะคะ ใช่แล้วน้องก็พาเพื่อนๆของน้องมาเล่นด้วยก็ได้นะแต่น่าจะต้องวันอื่นน่ะ แม่คะแม่คะ อะไรเหรอจ้าลูกทำนาลูกหมาอ่อนๆเนี่ย คือหนูอะค่ะอยากไปถ่ายบรรยากาศดีๆอัดคลิปวิดีโอบรรยากาศดีๆแถวๆสระว่ายน้ำบ้านของเราอะค่ะได้ไหมคะนะนะนะแล้วหนูก็จะเล่นน้ำด้วยค่ะ โอ้ยไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนไหมนี่เปลี่ยนชุดก่อนไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะเล่นชุดนี้เลยเล่นทั้งชุดนี้เลยแล้วหนูค่อยเปลี่ยนชุดเอาก็ได้ค่ะ โอเคแล้วแต่นะ เดี๋ยวหนูไปอัดวิดีโอระหว่างเล่นด้วยค่ะได้ เย่เย่เย่เราได้ไปเล่นน้ำกันแล้วนะไปเล่นกันเถอะเดี๋ยวแม่ดูซีรีส์เกาหลีตอนที่1ว้าพี่นิชา ใช่พี่อุตส่าห์ตั้งใจจัดปาร์ตี้เนี่ยเดี๋ยวไว้วันหลังพี่นิชาจะพาเพื่อนนัดเพื่อนมาปาร์ตี้แล้วก็มีปิกนิกตรงนี้ด้วย น่ารักมากๆเลย ว้าวนี่แม่ย่างบาร์บีคิวให้เราด้วยอยากกินมะ อยากสิคะ ได้เดี๋ยวพี่ตักมาให้ นี่จ้านั่งกินตรงนี้ก็ได้หรือนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะ ของหนูจ้าเย้ หนูอยากเอาน้ำไหม ได้ค่ะ โอเคนี่จ้าทานให้อร่อยนะนั่งตรงนี้เลยก็ได้นั่งชิวๆ เย้ คุณผู้ชมคะนิชาแค่รีวิวบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่นิชาจะเอาน้ำเลมอนดีกว่า หูน้ำเลมอนสดชื่นสดชื่น มีน้ำแข็งด้วยล่ะ นี่กองไฟ ว่าแต่พี่นิชาเราจะวางกองไฟทำไมฤดูนี้ก็ฤดูร้อนอยู่นะนั่นนะสิเนาะ <laughs> มันเหมาะกับวันอื่นอะ ฤดูกาลอื่น น้องเอาป๊อปคอร์นไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่จะเอาป๊อปคอร์นแป๊บ นี่เอาอีกดีกว่า น้องเดี๋ยวพี่แบ่งน้องได้นะอ่ะให้ เย้ขอบคุณนะคะจ้า หนูขอลองชิมบาร์บีคิวของพี่แล้วนะ ได้ ว้าวพี่นิชาซอสบาร์บีคิวอร่อยมาก จริงเหรอใช่ค่ะแม่เนี่ยทำขายได้เลยนะ ใช่พี่ก็ว่านะ ฮุบ น้ำสดชื่นมากเลยค่ะ หนูชอบมากเลยอะ ว้าพี่นิชาหนูรู้สึกร้อนจัง นั่นนะสิเอพี่ลืมถ่ายบรรยากาศเลย ถ่ายหน่อยสินี่คือบรรยากาศถ่ายหนูด้วย <sighs> หนูว่ายน้ำดีกว่าปิ้วว้าว เย้เล่นน้ำสนุกจังโอ้ยน้องไม่รอกันเลยนะ เดี๋ยวพี่วางน้ำไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่มากิน พี่วางมือถือตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เล่นน้ำเลยเย้ ว้าว อุ้ยน้ำเย็นมากเลยน้องใช่แล้วค่ะอู้ อู้หล่าล่า ยาฮู สนุกมากเลย ใช่แล้วน้องพี่คิดว่าพี่จะตั้งมือถือตรงนี้ดีกว่า น้ำเย็นเฉียบเลย ว้าววู้ฮู้ พี่ว่าพี่นั่งตรงนี้ดีกว่า นอนเลย หูพี่นิชาชิลที่สุดแล้ว จิบน้ำด้วย เจ๋ง ว้าว น้องเอานมเปรี้ยวนะเหมพี่นิชาไปหยิบมาให้ นมเปรี้ยวของน้องนะนั่นนมเปรี้ยวของพี่นิชา แบบนะ ว้าวพี่นิชาดื่มนมเปรี้ยวในสระว่ายน้ำก็ได้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรน้องอยากทำอะไรเละเทะได้เลยเดี๋ยวพี่นิชาจัดเองอะ ว้าว ว่าแต่น้องเดี๋ยวพี่อะมีวิธีละ น้องมานี่น้องมานี่เดี๋ยวพี่เอาใส่ของในนี้ก่อน จะได้แม่จะได้ไม่ต้องมาด่าเราว่า ทำไมของมันอยู่อย่างนี้นี่ แค่นั้นแหละ <laughs> แค่นี้แม่ก็ไม่เห็นแล้วว่าของพวกนั้นน่ะมันไปอยู่ไหนมันก็อยู่ในไฟนั้นแหละ สตรอเบอรี่ดีกว่า อร่อยอ่ะ พี่นิชามาเล่นอันนี้กันไหม พี่นิชามาเล่นกระดานโต้คลื่นกันไหม น้องนี่มันไม่ใช่ทะเล สระว่ายน้ำมันไม่มีคลื่นนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ว้าว พี่ชายดำหน่อยสิ ก็ได้ ว้าวว้าว พี่ชายเล่นบ้างก็ดีนะ <laughs> มันไม่มีคลื่นก็ตลกดีเหมือนกัน ยาฮู ว้าวสนุกจังเลย พี่นิชาเหมือนหนูขับเรือเลยอะ น่าน่ะสิเนาะ ว้าว สนุกมาก เจ๋งถึงแม้ไม่มีคลื่นนะแต่เราก็สกูปสกูปเอาเองมันก็ไปได้แล้วค่ะ ว้าว เจ๋งกระดานโต๊ะคลื่นนี้สวยมากเลยอ่ะ เอ๋ลูกๆทำอะไรอยู่นะไปดูลูกๆหน่อย ไหนลูกๆเนี่ย แม่คะดูสิคะ ว้ายลูกสาวเราเล่นกระดานโต้ขึ้นบนนี่เนี่ยนะในสระว่ายน้ำอะนะมันไม่มีคลื่นหนูเล่นเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หนูก็แค่ใช้วิธีกระดึบกระดึบเอาเองอะค่ะมันก็ไปได้แล้ว เฮ้ยลูกเราเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆอยากเล่นน้ำเหมือนกันเนี่ย ลูกๆจ๋า แม่มาเล่นด้วยแล้วนะลูกเดี๋ยวแม่มาอยู่กับทิก้าดีกว่า นี่ไปกันเลยลูก ว้าว หนูขออยู่ตัวกับแม่นะคะโอ้ ได้จ้ะลูก ว้าวว้าว มาดูกันใครจะตกน้ำก่อนกัน ว้าว แม่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วลูก ถ้าพ่อไม่ไปตลาดนะแล้วหนูอาจจะให้พ่อมาเล่นด้วยอ่ะ ได้ถ้าพ่อเล่นด้วยนะสนุกแย่เลยลูก ไปกันเลยลูก แม่คะถ้าเกิดว่าแม่ตกทีก็ตกด้วยนะคะปุ่ง แม่ขอโทษลูกโอ้ หนูบอกแล้วค่ะว่าถ้าแม่ตกอ่ะทีก็ต้องตกด้วย เอานิชาหนูก็ตกละลูก นี่มันคือกระดานโต้คลื่นหรืออะไรเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไร คอมเมนต์มาให้ด้วยนะเพราะตอนนี้นิชาคิดเรื่องไม่ออกแล้วค่ะคุณผู้ชม นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทีก้าขอไปเล่นกระดานโต้คลื่นกัน โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ